สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เรื่องการย้ายถิ่นฐานของประชากรนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานของประชากรไปแล้วนะคะ ครั้งนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการย้ายถิ่นฐานของประชากรกันนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นักเรียนพร้อมที่จะไปเรียนกันหรือยังคะ อ่ะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเนี่ยเราไปเรียนกันเลยนะคะ อ่ะในเรื่องนี้เนี่ยก็จะตรงกับมาตรฐานตัวชี้วัดส ห้าจุดสอง ป ห้าทับหนึ่ง นะคะ ลักษณะทางกายภาพที่ส่งผลต่อการย้ายถิ่นฐานนะคะ อ่ะของประชากรเนี่ยจะเป็นอย่างไร การย้ายถิ่นฐานของประชากรเนี่ยก็คือการเคลื่อนย้ายของประชากรจากพื้นที่หนึ่งไปสู่อีกพื้นที่หนึ่งนะคะ ซึ่งการย้ายถิ่นเนี่ยจะมีผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงจำนวนประชากรในท้องถิ่น การย้ายถิ่นเนี่ยจำแนกได้สองลักษณะก็คือการย้ายถิ่นเข้านะคะ การย้ายถิ่นเข้าเนี่ยเกิดจากปัจจัยอะไรบ้าง ก็คือลักษณะทางกายภาพที่ ลักษณะทางทางกายภาพหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่มันมีคุณภาพที่ดีกว่าที่อยู่ ที่อยู่เดิมนะคะ หรือว่าที่เคยอยู่นั่นเองพื้นที่มีความปลอดภัย ทรัพยากรเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากกว่า มีสาธารณูปโภคพื้นฐานที่มีคุณภาพที่ดีกว่า นะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิต เป็นแหล่งรวมของสถาบันการศึกษา เป็นแหล่ง งานเศรษฐกิจเจริญเติบโตดีนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นปัจจัยในเรื่องของการย้ายถิ่นฐานเข้า นะคะ ส่วนสองก็คือจะเป็นปัจจัยการย้ายถิ่น ออกนะคะ ก็จะมีลักษณะทางกายภาพในพื้นที่เดิมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ดินหรือสภาพทรัพยากรธรรมชาติที่มันเสื่อมโทรมลงนะคะ ประสบความแห้งแล้งยาวนาน เผชิญกับภัยธรรมชาติบ่อยครั้ง พื้นที่เนี่ยมีความทุรกันดารนะคะ ห่างไกลเส้นทางคมนาคมขนส่ง ขาดแคลนสาธารณูปโภคพื้นฐาน มีแหล่งงานเนี่ยน้อยนะคะ ภัยจากโจรผู้ร้าย อันนี้ก็คือจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ประชากรเนี่ยย้ายถิ่นออกนะคะ ลักษณะการย้ายถิ่นในแต่ละภูมิภาคนะคะ ในส่วนของภาคภาคเหนือเนี่ยนักเรียนดูนะคะ การย้ายถิ่นเข้าเนี่ยประชากรย้ายถิ่นมาอยู่บริเวณแอ่งพื้นที่ ราบ เพราะว่ามันมีความอุดมสมบูรณ์และบริเวณพื้นที่สูงนะคะ อ่าแล้วก็เหมาะสำหรับการประกอบอาชีพด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว นะคะอ่าส่วนย้ายการย้ายถิ่นออกเนี่ย ก็คือเกิดขึ้นใน พื้นที่สูงและภูเขานะคะเพราะว่ามันมีความยากลำบากในการประกอบอาชีพห่างไกลจากศูนย์กลางของจังหวัดนั่นเอง นะคะส่วนภาคกลางภาคกลางเนี่ยการย้ายถิ่นเข้าประชากรย้ายถิ่นเข้ามาอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเพราะว่ามีความอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะบริเวณภาคกลางตอนล่าง นะคะส่วนการย้ายถิ่นออกเนี่ยก็เกิดในพื้นที่ที่ประสบภัยแล้งนะคะเนื่องจากเกิดความยากลำบากในการดำเนินชีวิตนั่นเอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือการย้ายถิ่นเข้านะคะประชากรย้ายถิ่นเข้ามาอยู่บริเวณแอ่งโคราชแอ่งสกลนครเพราะว่าเป็นพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำแล้วก็พื้นที่ เป็นศูนย์กลางของภูมิภาคด้วย นะคะประชากรจึงย้ายเข้ามาเยอะการย้ายถิ่นออกเนี่ยก็คือ เอ่อเกิดในพื้นที่แห้งแล้งขาดแคลนสาธารณูปโภคลำบากในการดำเนินชีวิตนะคะ ภาคตะวันออก การย้ายเข้าของประชากรเนี่ยเขาจะมีการย้ายเข้ามาอยู่บริเวณที่ราบชายฝั่งบริเวณที่มีการตั้งนิคมอุตสาหกรรมและท่าเรือจะมีประชากรเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่จำนวนเยอะ นะคะ ส่วนการย้ายออกนะคะก็จะเป็นในพื้นที่ตอนบนและทางตอนตะวันตกของภาคที่มีสภาพภูมิประเทศไม่เอื้ออำนวยต่อการดำเนินชีวิตต่อไปก็จะเป็นภาคตะวันตกภาคตะวันตกการย้ายถิ่นเข้าเนี่ยประชากรย้ายเข้ามาอยู่บริเวณตอนกลางของภูมิภาคเพราะว่ามีพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นบริเวณชายฝั่งทะเลด้วยเหมาะแก่การประกอบอาชีพด้วยนะคะส่วนการย้ายถิ่นออกก็คือ เกิดในพื้นที่ตอนบนและทาง ตะวันตกของภาคเนื่องจากพื้นที่ทุรกันดารแล้วก็มีความแห้งแล้ง นะคะ ส่วนภาคใต้ภาคใต้เองนะคะก็คือถ้ามีการย้ายเข้านะคะมาอยู่ในบริเวณพื้นที่ราบชายฝั่งทะเลหรือว่าเป็นหมู่เกาะมันเหมาะแก่การประกอบอาชีพนะคะในบริเวณต่างๆส่วนการย้ายออกเนี่ยก็คือ ในบริเวณทางตอนกลางของภาคที่เป็นทิวเขาสูงนะคะนี่แหละทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นลักษณะการย้ายถิ่นเข้าในแต่ละภูมิภาคนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในเรื่องของการย้ายถิ่นฐานทั้งย้ายเข้าย้ายออกของประชากรในแต่ละภูมิภาคกันนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย